กรุณากดปุ่มสีเขียวเพื่อรับบัตร กรุณาดึงบัตรออกเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะเราพามาที่ Lotus คือตอนนี้ Lotus อะมันมีการรีแบรนด์ครั้งใหญ่เลยนะคะ เพราะว่า ซี พี เนี่ยซื้อไปเนาะก็ตอนแรกเนี่ยมันเป็น Tesco Lotus ตอนนี้ตัด Tesco ออกกลายเป็น Lotus Apostrophe S นะคะ ซึ่งตัว S ที่เขาเพิ่มมา มันคือตัวแทนแห่งความแบบ smart มีการใช้เทคโนโลยีต่างๆอะไรเงี้ยเอ้ยเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าการช้อปปิ้งแบบใหม่ใน Lotus นะคะ มันจะเป็นยังไง มันจะมีความแบบ smart มีการใช้เทคโนโลยีต่างๆยังไงนะคะ ไปไปดูกัน อย่างแรกนะคะที่เราเห็นว่ามันแบบแปลกไปก็คือสีสันการใช้สีของเขาอ่ะมันมีการแบบใช้สีพาสเทลต่างๆเนาะนี่เรามาเห็นมันเป็นตู้ประจำโลตัสด้วยของโลตัสนี่มันเหมือนเป็นตู้แบบซื้อพวกขนมกรอบๆแล้วก็เป็นน้ำต่างๆนะซื้อได้ตรงนี้ก็คือเราต้องหยอดเหรียญก่อนก็เหมือนตู้ทั่วไปแล้วแหละแต่เพื่อซื้อสิ่งอยากกินอะไรไหมเอาโค้กไหมเดี๋ยวเราจะลองซื้อโค้กซีโร่ขอใช้ True Money หน่อย <laughs> อ่ะโอเคเลือกแล้วนะคะ
อ่ะเสร็จปุ๊บ
มันก็จะมีหน้าจอมาให้ว่าโอเคเราซื้อโค้กซีโร่ราคาสิบห้าบาทใช้เงินสด True Money หรือพร้อมเพย์แล้วแต่เราเลย
อืม
ตอนนี้เราจะใช้ True Money
อือฮึ
อ่ะมันก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้ให้เราสแกนเราสแกนก่อนเป็นไฟสามารถใช้ได้แล้วเราก็เอาไปสแกนได้เลยนี่โหนี่ไปตรงนี้ค่ะอันนี้คือได้แล้วปะ
ได้แล้ว
ได้แล้วไปเร็วไปเร็วไปดูไปดูนี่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 พอซื้อเสร็จแล้วมันก็จะมีตรงเขียวๆตรงนี้นะคะเพื่อที่จะแบบเปิดแล้วก็หยิบหมูยังเย็นอยู่เลยเย็นมากลองกินซะหน่อยเย็นมีคนเขาซื้อเหมือนกันนะแอบเล่นอันนี้นะคะก็จะเป็นแบบซื้อไข่เนื้อตรงนี้ได้เลยหน้าจอก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันเลยก็เลือกเลือกเลือกได้ว่าจะเอาเนื้อแบบไหนในตู้แล้วก็จ่ายตังค์ด้วย True Money Wallet อีกแล้ว โอเควันนี้เราไม่ซื้อเนื้อนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูข้างในว่ามันจะเป็นยังไง ความอัจฉริยะแรกก็คือระบบสแกนหน้าอัจฉริยะนะคะ เป็นการแบบตรวจโควิด
With lips to lips and rosaries, embracing fingertips. Does the moon tell the sun?
ก็เป็นระบบแบบสแกนหน้าปกติ
Do you still want me? Do you still want me? Do you still want me?
เราจะไปช้อปปิ้งกันนะคะ ซึ่งแบบ
Want me?
เราเห็นป้ายนี้นะคะ สั่งเลยส่งไวช็อปง่ายสบายถึงหน้าบ้านเลยนะเหมือนเราสั่งออนไลน์แล้วก็ไปส่งที่บ้านได้ ไหนลองสแกนดิ อืม ส่งสินค้าถึงหน้าบ้านได้เลย แค่แบบเราลงทะเบียนเลือกการจัดส่งใช่ปะ เลือกซื้อสินค้า แล้วก็ชำระเงิน หุยโดยที่แบบเราเลือกได้ว่าจะให้ส่งวันถัดไป รับสินค้าด้วยตัวเอง จัดส่งโดยในวันเดียวกันก็จะราคาแตกต่างกันไปนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้สำหรับช่วงโควิดเนาะไม่อยากมาเดิน
If your soul is suffering, but you can't show it in your face.
ห้าง
Like
จะมาของ Lotus Fresh ซึ่งมันจะเป็นแบบ เออเหมือนของสดที่ทาง Lotus เนี่ยเหมือนเขาคิดว่าเขาคัดสรรมาให้แล้วอ่ะเออจะประมาณอย่างนี้เนาะมีความน่าซื้อมากขึ้น มีการจัดให้มันเป็นสัดเป็นส่วนมากขึ้นคือน่าซื้ออ่ะ
out your lungs, it was many years ago that you first laid eyes on me. Well, I'd like to know, is the feeling through, or how can you recognize someone if you don't know yourself? With lips to lips and rosaries, embracing fingertips. Is it so
ขอสอบถามความเห็นจากพ่อบ้านค่ะ โลตัสใหม่ มันเป็นยังไงคะ
ก็จัด space ดูดีขึ้น เดินง่ายขึ้น แล้วก็เหมือน rebrand กำลังสร้างสร้างสีใหม่เพื่อให้คนจดจำในแบรนด์ใหม่ทั้งชุดพนักงาน shelf สินค้าที่เป็นของโลตัสก็จะมีสีใหม่เป็นสีเขียว
อืม
พาสเทลสีเหลือง สร้างการจดจำใหม่ทั้งหมด ให้คนแบบเริ่มจำได้ อันนี้เป็นสาขาแรกที่ปรับเปลี่ยนใหม่เนาะมันก็เลยยังไม่ลงตัวมากณตอนนี้ ก็จะเป็นพวกโซนอาหารสดโซน food court อะเริ่มมีการปรับเปลี่ยนมากขึ้น คิดว่าในอนาคตน่าจะมีเทคโนโลยีใหม่ๆนำเข้ามาเพิ่มขึ้นเนาะ
เราก็รอเล่นเนาะ
ใช่ส่วนพวกเทคโนโลยีหรือระบบใหม่ๆเดี๋ยวลองดูที่แคชเชียร์ว่าเขามีอะไรปรับเปลี่ยนใหม่บ้างหรือเปล่า
เอ เป็นแคชเชียร์ธรรมดาอยู่ใช่
อืม
โอเค เลือกสักหนึ่งอัน
ใช่ไหมกำลังดูอยู่
เออ ตรงนั้นป่ะ ตรงนั้น ตรงนั้น
กำลังดูอยู่
ตรงนั้นตรงนั้น ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ จุดชำระสินค้าด้วยตัวเอง
To ask you if it's true, do you still want me? Do you still want me?
ของขึ้นมาสแกนที่เครื่องได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ถ้ามีอย่างเงี้ย ทีเดียวได้ไหมอะ
ก็คือตัวเนี้ยคือคูณได้
อ๋อ
ก็คือเพิ่มจำนวนได้เพิ่มจำนวนก็กดตัวนี้ค่ะค่ะแล้วก็เพิ่มจำนวนไป
ครับ เป็นถ้ามีเพิ่ม
เมื่อกี้ลูกค้าสแกนไปแล้วหนึ่งก็เพิ่มไปเป็นสองค่ะแล้วลูกค้าก็สแกนได้เลย
ใช่
Do you still want me? Now you got flies on your eyes from staring at
ทั้งหมดเท่าไหร่จ๊ะ
โอเค
หมดแล้วใช่ไหมคะลูกค้ามีบัตรขับการ์ดไหมคะ
ครับ
มีค่ะ
มี
ลูกค้าสามารถ
นี่
ใส่เบอร์โทรศัพท์ได้เลย
โอเค
เบอร์
บัตรชำระเงินค่ะ
อืม
บัตรชำระเงิน
ค่ะ โอเค
กรุณาเสียบบัตร
แล้วก็ เรียบร้อยค่ะ
ร้อยเนาะ นี่จ้ะ เสร็จเรียบร้อย ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
นี่ เป็นไงบ้าง smart ไหม
ก็ ต้องบอกว่าเคยไปจ่ายเงินด้วยตัวเองแบบนี้ทั้งที่ดีแคทลอนแล้วก็ เซ็นทรัลลาดพร้าวแล้วอ่ะอันนี้ก็ ถือว่า ทั่วไป
อืม
อยากเห็นอะไรที่มัน smart กว่านี้แต่สำหรับคนอื่นอาจจะ แปลกใหม่มากขึ้นเนาะ มันก็ประหยัดเวลาไม่ต้องใช้คนสำหรับคนที่แบบเวลา
อืม
สิ้นเดือนอย่างเงี้ยเสาร์อาทิตย์คนมันเยอะเนาะแคชเชียร์ปกติอันนี้ก็เข้ามาเลยปืดเดียวจบแต่ก็อย่าลืมเอาถุงผ้ามาด้วย
โอเค ไปครับ
Recognize someone if you don't know yourself. With lips to lips and rosaries, embracing fingertips. Does the moon tell the sun? Do you still want me? Do you still want me? Do you still want me?